วัดวชิรธรรมาวาสจัดแถลงข่าวงานลอยกระทง ประกวดหนูน้อยและนางนพมาศ โดยมีคุณออนอนงค์ปัญญาวงศ์ นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และคุณม้าอรนภากฤษฎี ให้เกียรติร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสิน วัดวชิรธรรมาวาสเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร ร่วมกับเขตลาดกระบังและผู้ให้การสนับสนุน เตรียมจัดงานวันลอยกระทง วัดวชิรธรรมาวาส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของไทยที่มีมาแต่โบราณ ในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ภายในงานวันนั้นจะมีการจัดประกวดนางนพมาศ การละเล่นว่าวไทย การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของไทย และนิทรรศการเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณี โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายจิรัฐวัฒน์ศิริบุตร คณะทำงานการประกวดนางนพมาศ วัดวชิรธรรมาวาส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีการประกวดนางนพมาศสามประเภท หนูน้อยนพมาศอายุระหว่าง ห้าถึงสิบสอง ปี นางนพมาศอายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ปี นางนพมาศวัยงาม อายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไป รวมเงินรางวัลกว่า สองแสน บาท พร้อมด้วยนายปริญญาสุขชิต หรือซุปเปอร์เป็ด นักเชียร์ระดับชาติ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญและอนุรักษ์ว่าวไทย ที่จะมาโชว์ว่าวไทยภายในงาน และตัวแทนเขตลาดกระบัง โดยมีพระมหาภัทรพล ภัททพโล เจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมาวาส ลาดกระบัง เป็นประธานในการแถลงข่าวครั้งนี้ด้วย